ประชาชนเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมทั้งสองกิจกรรมในครั้ง
ของการจัดการในในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการทำงานอย่างบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐ
สัตว์ป่าทั้งในถิ่นอาศัยและนอกถิ่นอาศัยเพื่อให้เกิดความยั่งยืน รวมถึงการส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมการเรียน ไอ ยู ซี เอ็น Red List ซึ่งเป็นถึงถือเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ชุ่มน้ำไทย จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องสามารถ เพาะขยายพันธุ์และนำกระเรียนพันธุ์ไทยที่ผ่านการการกลับมามีจำนวนประชากรที่เหมาะสมไม่เกิดภาวะเลือดชิด จะเป็นสามารถตั้งต้นสายพันธุ์ ร้อยละสามสิบอาจจะมีการสูญเสียไปตามธรรมชาติบ้าง
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จวบจนถึงปัจจุบัน จังหวัดบุรีรัมย์ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของนกกระเรียนพันธุ์ไทย ด้วยการใช้นกกระเรียนพันธุ์ไทยเป็นสัญลักษณ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่าน
ชาติได้เสกรังสรรค์แล้วก็คัดสรรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับขณะนี้นะครับท่านผู้เป็นประธานในพิ
ไปด้านนี้จะเป็น จุดก็จะมี ครอบ ตอนแรกเป็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็ปัจจุบันต่อไปก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นด้านซ้ายก็คือ
โยมาเลย
ที่เนี่ยเป็นเทศกาลดูนกเนี่ยก็คือนกกระเรียนจะกลับมารวมฝูงกันที่นี่เป็นประจำทุกปีประมาณสามสิบ ถึงสามสิบสามจังหวัดที่ ร่วมซึ่งอยู่ในช่วงกลาง ปีหนึ่งเรามี
ได้ให้ผู้มาเยี่ยมชมนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ครับตลอดจนได้สัมผัสนะครับวิถีของนกกระเรียนพันธุ์ไทย คู่ซึ่งต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเลยนะครับ
ของแปลงนาของเกษตรกรแล้วก็พื้นที่ชุ่มน้ำตรงไหนก็ไปหมดแต่พอหน้าแล้งอย่างนี้ครับ จมแล้ว
นะครับ ซึ่งคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ จะถือว่าเป็นสัตว์มงคลและเป็นสัญลักษณ์ที่จะเทิดทูนเกี่ยวกับทั้งทั่วประเทศไทยนะครับผมแล้วก็จึงนำมาทดลองปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ในปีนำมาให้ ประชาชนทั่วไปนะครับได้ชมนะครับ ซึ่งไข่ของเขานะครับก็จะมีขนาดประมาณ แล้วก็จะทำเพียงครั้งเดียวต่อปีแล้วก็หลังจากนั้นก็คือช่วงหน้าหนาวเป็นต้นมานะครับ ก็จะเลี้ยง
เชิญทุกท่านนะครับให้ร่วมกันเช็คอินครับแล้วก็เชื้อเชิญนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับ ต้องบอกว่าเราแฟนทริปครับ family แบบครอบครัวครับพาลูกหลานมาร่วม
แข่งมอเตอร์ไซค์แข่งรถยนต์ระดับโลกเที่ยวอีสานบุรีรัมย์ครบครัน ลูกแข่งรถ บุรีรัมย์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นี่ครับ และเรามีกิจกรรมในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนกกระเรียน
ได้ไหม
หลังนี่ ครับ ใช่ครับก็เป็นเป็นปลูกข้าวที่ทำข้าวอินทรีย์นะครับแล้วก็ใช้แทนข้าวสา
กระเรียนนะครับ เราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วครับ สิบ กว่าปีนะครับ ก็ส่งเสริมเรื่องของเกษตรอินทรีย์